เขากั้นน้ำไว้ คือ คือถ้าที่ที่เขากั้นน้ำไม่ให้เข้ามันน้ำก็ ยกขึ้นไป ยกขึ้นไปหลายเซนติเมตร เมื่อยกขึ้นหลายเซนติเมตรมันก็ น้ำที่มาจากทางนี้มันก็ลงไม่ได้ ไอ้ตัวน้ำเองอ่ะมันเป็นเขื่อน น้ำที่ ที่ ที่โดนโดน หมู่บ้าน เป็นเขื่อน แม้จะไม่ได้เป็นเขื่อนยาวเป็นเขื่อนย่อมย่อมย่อมน้ำน้ำไหลไม่ได้ มันก็ท่วม คือว่า ไอ้การทำคลองใหญ่ของของช่างนะที่ว่าจะทำคลองอะไร กว้างร้อยเมตรไม่ต้องต้องบวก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 กันให้เป็นร้อยเมตร นะครับ อย่างที่ที่ฟ้องว่ายังยังยังต้องทำ
ตอนนี้กำลังคิดหลายรูปแบบอยู่กำลัง
ทำคลองเล็กๆแต่ให้มันต่อกันให้สามารถที่จะใช้ น้ำไหลไปถึงทะเล ถ้าไปทำ ไปทำหมู่บ้านที่ไหนจะต้องให้เผื่อ ให้น้ำไหลในบริเวณแถวนั้นให้ไหลเท่ากับ ที่เมื่อไม่มีหมู่บ้าน อันนี้เป็น เป็นหลักสำคัญเป็นสูตรซึ่งไม่มีในตำราฝรั่ง
แล้ว
แต่อันนี้
พูดที่นี้
อาจจะช่วยนิดหน่อยอันนี้อาจจะช่วยได้บ้าง ถ้าเขายอมนะ แล้วก็ตรงนี้เลี้ยงปลาเต็มที่ให้ให้ทางประมงเขามันเลี้ยงปลาเต็มที่แล้วให้เป็นของของชาวบ้าน